สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกำลังทยอยเข้ามานะคะ ช่วงนี้ อยู่ในช่วง แพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ เราก็จะมาพบกับช่วงการเรียนออนไลน์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนรายงานตัวใน เดี๋ยวครูจะก๊อปลิงก์ส่งให้ อยู่ในช่องแชทของ Google Meet นะคะ เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แนะนำตัวเองเข้ามาเรื่อยๆ ระหว่างรอเพื่อน โอเค ทีนี้ค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรากลับมาสู่ช่วงเรียนออนไลน์เนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ก็เลยทำให้เราไปไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ ตอนนี้คือเราต้องเรียนออนไลน์ไปก่อน ก็ยังดี ที่ยังได้เรียนออนไลน์นะคะ ไม่ใช่หยุดไปเฉยๆนะคะนักเรียน เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนชมคลิปนะคะ แล้ว ชมแล้วจะให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้พร้อมหรือยังคะ ชื่อเรื่องนะคะ เจดาตลาดแตกนะคะนักเรียนชมคลิปนะคะ
ไอ้หนู เพลงมึงจะบิ้วไปไหน มาเก็บค่าแผงไว้ได้มาลบ อีกก็เหมือนกัน
นักเรียนชมคลิปก่อนนะคะ
ทำอะไรกับโทรศัพท์เนี่ย มึงร้องไห้มา
คลิปมันเศร้าครับเจ๊
เปิดประตู อ้าวเฮ้ยยังไงกันตายตายตายไม่ต้องแล้วเรื่องความสะอาดบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วพวกเธอนะเตรียมไว้เลยนะค่าเช่าแผงอ่ะเดี๋ยวฉันจะมาจัดการฉันเตือนแล้วนะแล้วนี่อะไรเศษดินอะไรเนี่ยฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าทำให้มันสะอาดกว่านี้ไม่รู้เรื่องเลยไม่ไงไม่ต้อยไหนค่าเช่าแผงฉัน ไม่ต้องมาทำตาน่าสงสารเลยเร็วๆไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้ ไอ้อ้อนค่าเช่าแผงอยู่ไหน ค้างมากี่วันแล้วเนี่ยฮะบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ค้างจะให้หรือไม่ให้อยากตายใช่ไหม ขอบใจ แล้วค่าเช่าล่ะ แค่เนี้ย ฉันบอกแล้วใช่ไหมอยากขายต่อไปที่เนี่ยอยากขายต่อไปเลย
ไม่มีอะไรเจ๊เจ๊อย่าเลยเจ๊ เฮ้ยเจ๊เจ๊อย่าไปนะ ทำไมเจ๊ เห็นแล้วขึ้นรัว เจ๊ด่าได้ไงวะ
ยกให้หมดเนี่ยเอาให้หมดเลยเนี่ย แล้วกลับมาเอาที่เหลือเนี่ย3-4 ถาดเนี่ย เอาไปทางนี้ตามไปทางนี้ทางนี้เดินมา
เฮ้ย เจ๊ดังแล้วว่ะ 3 วันล้านวิว
ทำอะไรกันสองคน วันวันไม่เคยทำงานที่มันมีประโยชน์เลยนะ และเลิกเล่นได้ทีได้ไหมโทรศัพท์เนี่ยเอามานี่ดิ ไม่รู้วุ่นวายอะไรกับมันนักหนาไอ้โทรศัพท์พวก
เอาไงดีเจ๊
ทำทุกอย่างเหมือนเดิม
นักเรียนได้ชมคลิปแล้วเป็นไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง เห็นเป็นยังไงบ้าง ชมคลิปแล้วเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไง เห็นไหมว่าการใช้สื่อโซเชียลคือทุกคนมีสื่ออยู่ในมือแล้วสามารถก็คือมันไปรวดเร็วมาก เวลามีข่าวมีอะไรคือบางคนไม่ได้เข้าไปอ่านเนื้อในข่าว คือเห็นคนอื่นเขาแชร์มาเราก็แชร์ต่อด้วยใช่ไหม คือโลกแห่งโซเชียลมันไปรวดเร็วมากนักเรียน ไปได้รวดเร็วมาก จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์ต่างๆ ตามพรบคอมพิวเตอร์ได้ 2. ปฏิบัติตนตามพรบคอมพิวเตอร์ได้ 3. ตระหนักถึงความสำคัญของพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ทีนี้เรียนฟังนะคะ ยุคสมัยนี้เป็นยุคของข้อมูลข่าวสารนะคะ ผู้คนทั่วโลกสามารถติดต่อสื่อสารกันได้โดยง่าย อินเทอร์เน็ตถือเป็นตัวกลางสำคัญในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างกัน ถึงแม้ว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตจะสะดวกและรวดเร็ว แต่ก็มีข้อจำกัดในการใช้งานนะคะ มีระเบียบในการใช้งาน นักเรียนคงเคยได้ยินเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์มาบ้างแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าพรบคอมพิวเตอร์คืออะไรนะคะ พรบคอมพิวเตอร์คือพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ในที่นี้จะหมายถึงคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟนต่างๆ ก็รวมเป็นคอมพิวเตอร์ในที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบต่างๆที่ถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ พรบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นพรบที่ตั้งขึ้นเพื่อป้องกันควบคุมการกระทำที่จะเกิดได้จากการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ หากใครกระทำผิดความผิดตาม พรบคอมพิวเตอร์ก็จะต้องได้รับโทษตามที่พรบกำหนดไว้นะคะ เราเคยจะคงจะได้ยินหลายคนคงจะได้ยินเกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์มาบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ นักเรียนมาดูข่าว คีย์บอร์ด
อุทาหรณ์นักเลงคีย์บอร์ดครับคุณผู้ชมครับ ก่อนจะเล่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น ผมขอย้อนกลับไปที่เหตุการณ์หนึ่งมีคุณผู้ชายคนหนึ่งผมย้อนกลับไปปี 57 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถไฟฟ้า BTS นะฮะ มีคุณผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปบนรถไฟฟ้า BTS คุณดูนะครับ แล้วมีคนเอาไปโพสต์บอกว่าไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใครแต่พี่เขาไฮเทคมีกล้องตัวจิ๋วที่ปลายรองเท้าด้านซ้ายด้วย กระโปรงสั้นก็ระวังกันหน่อยนะสาวๆ คุณผู้ชมครับ หลังจากโพสต์นี้ถูกโพสต์ขึ้นไปในโลกโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องเลยนะฮะ ผู้ชายคนนี้ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นไอ้โรคจิต ใช้คำนี้นะฮะ แล้วเชื่อไหมครับว่าเขาถูกไล่ออกจากงาน เพียงเพราะว่าเขาขึ้นรถ BTS แล้วรองเท้าข้างซ้ายเขาเป็นรู ถามว่าที่มันเป็นรูนะเพราะอะไร เขาเป็นช่างซ่อมแอร์ครับ ไม่ใช่ในตำนานนะ ช่างซ่อมแอร์ธรรมดาเนี่ยแหละ จากนั้นไปซ่อมแอร์เสร็จปั๊บตอนออกเหล็ก เศษไฟมันกระเด็นลงมาใส่รองเท้าของเขาจนรองเท้าเขาเป็นรู รูที่รองเท้าเกิดจากการทำงานของเขาไม่ได้เกิดจากการซ่อนกล้อง แต่คุณรู้ไหมครับว่าผู้ชายคนนี้ พูดง่ายๆนะว่าแทบจะฆ่าตัวตาย เนื่องจากการโพสต์ของคนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้รู้เลยว่าความเป็นจริงที่อยู่เบื้องหลังรองเท้าขาดมันคืออะไร เห็นครับว่าการละเลงนิ้วมือลงไปบนคีย์บอร์ดจากนั้นกด send หรือว่ากด enter คุณอาจจะทำลายชีวิตของผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
อันนี้คือตัวอย่างของการกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะคะนักเรียน ก็คือเห็นอะไรก็อยากกดไลค์กดแชร์ก็คือมีสื่ออยู่ในมือก็คือขอแต่ให้ได้พิมพ์ขอแต่ให้ได้โพสต์อยากเรียกยอดไลค์ยอดแชร์อะไรประมาณนี้นะคะนักเรียน แต่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนคนหนึ่งเขาโดนไล่ออกจากงานเลยนะคะนักเรียน ทีนี้เรามาดูต่อค่ะ 13 ข้อต้องรู้เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ปี 2560 ค่ะ ข้อที่1นะคะ อันนี้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ มีแบบฝึกหัดแล้วก็แบบทดสอบให้ด้วยนะคะ การฝากร้านใน Facebook หรือว่า IG ถือเป็นสแปมนะคะ ปรับไม่เกิน 200,000 บาท อันนี้คือตัวอย่างของการฝากร้านนะคะ เวลาดาราหรือคนดังที่เขามี IG หรือ Facebook ต่างๆนะคะ เวลาเขาโพสต์อะไรขึ้นมา พวกที่ชอบฝากร้านก็เอาไปฝากไว้กับเขา เสื้อผ้ามือสองงานเกาหลีขายถูกจ้า ซึ่งไม่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เขาโพสต์เลย ก็คือเอาของตัวเองไปแปะไว้ที่เขานะคะ นี่ก็ถือเป็นสแปมนะคะ ผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าสแปมคืออะไรนักเรียนอาจจะงงคำว่าสแปมคืออะไร สแปมก็คือการส่งอีเมลที่มีข้อความโฆษณาไปให้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้รับ การสแปมส่วนใหญ่ทำเพื่อการโฆษณาเชิงพาณิชย์ มักจะเป็นสินค้าที่น่าสงสัยหรือการเสนองานที่ทำให้รายได้อย่างใดอย่างหนึ่งรวดเร็ว หรือบริการที่ก้ำกึ่งผิดกฎหมาย ผู้ส่งจะเสียค่าใช้จ่ายในการส่งไม่มากนัก แต่ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะตกอยู่ที่ผู้รับอีเมลนั้นนะคะ อันนี้คือคำว่าสแปมนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ส่ง SMS โฆษณาโดยไม่ได้รับความยินยอมให้ผู้รับสามารถปฏิเสธข้อมูลนั้นได้ ไม่เช่นนั้นถือเป็นสแปมนะคะ อันนี้คือปรับไม่เกิน 200,000 บาทเช่นเดียวกัน นักเรียนในโทรศัพท์นักเรียนเห็นไหมคะ มีไหม ข้อความพวกนี้มีไหม มีไหมมีไหมในโทรศัพท์มีไหมคะ ตอบหน่อยตอบหน่อยมีไหมคะ
หนูมีแต่ หนูมีแต่เว็บพนันส่งมาใน Google ค่ะ
เนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันของครูเนี่ยมี ประกันชีวิตเงินด่วนเงินสดอะไรมากมายก่ายกองไอ้พวกนี้นะคะ ก็คือเป็นสแปมเหมือนกันนะคะเนี่ย เอาเลื่อนไปไหนแล้ว อันนี้คือสแปมก็คือปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ส่งอีเมลขายของถือเป็นสแปม ปรับไม่เกิน 200,000 บาทเช่นเดียวกัน พวกเป็นสแปมนี่ปรับไม่เกิน 200,000 บาท ในเมลครูนี่มีเยอะมากเลย เมลที่ใช้ปัจจุบันจะมีอีเมลขายของนั่นนู่นนี่มามากมายก่ายกอง ก็คือบางทีแฝงมาด้วยไวรัสนะคะ นักเรียนอย่าเผลอกดเข้าไปดู ถ้ามันไม่เกี่ยวกับงานเราหรือเราไม่ได้ทำขึ้นหรือว่าติดต่อสื่อสารกับใครโดยตรงนะคะ นักเรียนอย่าไปกดรับนะคะ บางทีมันจะมีไวรัสติดมาด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ กดไลค์ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ยกเว้นกดไลค์เรื่องเกี่ยวกับสถาบันเสี่ยงเข้าข่าย ความผิดมาตรา 112 หรือมีความผิดร่วมนะคะ เวลากดไลค์กดแชร์อะไรให้ระวังนะคะ ต้องดูด้วยว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ กดแชร์ถือเป็นการเผยแพร่หากข้อมูลที่แชร์มีผลกระทบต่อผู้อื่น อาจเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะกระทบต่อบุคคลที่ 3 ถึงบอกว่า คิดก่อนแชร์พอเห็นเขาแชร์อะไรมาอย่าแชร์ตามนักเรียนต้องมีสติในการเล่นโซเชียลนะคะ คิดก่อนแชร์ และนักเรียนจะใช้โซเชียลอย่างปลอดภัยนะคะ ข้อที่ 13 ส่งรูปภาพแชร์ของผู้อื่น เช่นสวัสดีอวยพรไม่ผิดถ้าไม่เอาภาพไปใช้ในเชิงพาณิชย์และหารายได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ การส่งภาพสวัสดีตอนเช้านะคะ นี่ตัวอย่างนะคะ ถ้าอยู่ในไลน์กลุ่มหรืออยู่ในแชทนี่ส่งกันประจำคือ รุ่นป้ารุ่นผู้สูงวัยก็คือตื่นเช้ามาสวัสดีตอนเช้าสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร อันนี้เห็นประจำนะคะ ไม่ผิดนะคะ นักเรียนถ้าไม่ได้เอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือเพื่อหารายได้นะคะ ช่วยกันตอบคำถามนะคะ ได้ยินไหมคะ หลับหรือยังนักเรียน ได้ยินเนาะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เดี๋ยวจะมีคำถามให้ถามนักเรียนให้ช่วยกันตอบนะคะ ข้อที่1นะคะเป็นกิจกรรมที่ 3.1 นะคะ ข้อที่1เดี๋ยว ขยายหน้าจอใหญ่ก่อน สถานการณ์ที่1นะคะ คุณแม่น้องฟ้าส่งข้อความสวัสดียามเช้า พร้อมกับรูปดอกไม้ที่ตนเองถ่ายเอง ให้เพื่อนของคุณแม่น้องฟ้ามีความเกี่ยวข้องกับพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่ผิดไหมคะ
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ผิดนะเพราะว่าอะไร
ไม่ผิดครับ
เพราะว่าไม่ได้ใช้เชิงพาณิชย์ค่ะ
เพราะว่า ไม่ได้ใช้ของคนอื่น
เพราะว่าไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์ ต่อไปเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่2การกดไลค์ในสื่อโซเชียลมีความเกี่ยวข้องกับพรบคอมพิวเตอร์อย่างไร กดไลค์ผิดไหม
ไม่ผิดแต่ว่าถ้า
ไม่ แต่ถ้า
ไลค์ ไลค์กับ หน่วย
กดไลค์ธรรมดาไม่ผิดแต่จะผิดในกรณีไหนคะ
กดไลค์คนที่
ผิด สถาบัน
เกี่ยวกับสถาบันโอเคเก่งมากถูกต้องค่ะ ทีนี้เรามาดูสรุปของเจดานะคะ ดูต่อจากที่เราดูค้างไว้นะคะ
เก็บค่าเช่าเท่าเดิม
เอาจ่ายเกินมานี่ อยากจะขายต่อไหมอยากจะอยู่ต่อไหมตลาดเนี้ย ฉันบอกกี่ครั้งเรื่องกงแต่ช่างเนี่ย
รักษาความเป็นธรรมเหมือนเดิม
ขอโทษลูกค้าเลย มาทางนี้เอาไปทางนี้เลยเร็วๆเดินมา ดูวิกนวดเข้า
ดูแลพวกเขาเหมือนเดิม
ต้องสังฐานนายกให้หมดเลย
ขอบคุณมากเลยเจ๊
ช่วยเหลือพวกเขาเหมือนเดิม เจ๊เหมาเอง ไม่เป็นไรช่วยๆกัน ทำทุกอย่าง เหมือนเดิม
ได้ดูเจดาจบแล้วเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่นักเรียนจะทำอะไรก่อนที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าต่อว่าใครนักเรียนต้องดูเนื้อหาสาระเข้าไปอ่านซะก่อน ค่อยแสดงความคิดเห็นนะ ต่อไปเดี๋ยวจะเวลาที่เหลือจะให้นักเรียนทำใบงานและทำแบบทดสอบนะคะไม่ต้องรู้อันนี้คือใบความรู้นะคะ ใบงานจะมีแค่3ข้อนักเรียนครูให้สถานการณ์มาแล้วนักเรียนพิมพ์ตอบในตัวนี้โอเคไหมคะ พิมพ์ตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ส่งคำตอบมาใส่ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยส่งคำตอบมาหาครู ใช้ Live Worksheet นะคะนักเรียนเคยใช้แล้วครูพาทำประจำหลังจากทำ Live Worksheet เสร็จเรียบร้อยแล้วมาทำแบบทดสอบ8ข้อเองแป๊บเดียวจากเนื้อหานักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมได้จาก ใบความรู้ที่ครูให้8ข้อนะคะทำเสร็จแล้วส่งมานะคะ โอเคเนาะมีใครสงสัยจะถามอะไรบ้างไหมคะ สงสัยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่ค่ะ
ขอบใจนักเรียนที่เข้าเรียนด้วยความพร้อมเพรียงกันนะคะแล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะบ๊าย
บ๊ายบ
ครับ
บาย
สวัสดีค่ะ
าย